อธิการบดีของมหาวิทยาลัยเข้าไปในหอประชุมซึ่งกำลังมีบรรยายเกี่ยวกับพันธุวิศวกรรม ครูหนุ่มกำลังวาดกราฟิกและไดอะแกรมบนไวท์บอร์ดและนักเรียนก็กำลังวาดตามในแล็ปท็อปของพวกเขา อธิการบดีรู้ว่านักเรียนบางคนไม่ได้ฟังครู เขาเดินไปรอบๆนักเรียนและยืนอยู่ข้างหลังทุกคน คุณคิดว่าใครไม่ได้กำลังตั้งใจเรียนอยู่ นักเรียนทุกคนกำลังพิมพ์สูตรบนแล็ปท็อป แต่ผู้หญิงคนนั้นกำลังแก้ปริศนาอักษรไขว้บนคอมพิวเตอร์ของเธอ นักสืบริชาร์ดสันกำลังไล่ตามโจรที่สวมชุดตัวตลก โจรวิ่งเข้าไปในพื้นที่ที่จัดงานรื่นเริงขนาดใหญ่ มีตัวตลกมากมายที่นี่ ช่วยเขาหาผู้ต้องสงสัยในกลุ่มคนนี้หน่อย จับผู้ชายคนนั้นไว้ เครื่องสำอางของเขาไหลเพราะเขาเหงื่อออกหลังจากวิ่ง นอกจากนี้เขายังเป็นแค่คนเดียวในบรรดาตัวตลกที่ถอดจมูกสีแดงออกเนื่องจากเขาต้องหอบหายใจ แองเจลิกาออกจากลิฟต์และไปที่ห้องของเธอ เธอจ่อการ์ดแม่เหล็กไว้ที่ล็อกเพื่อเปิดประตู จากนั้นเธอก็เปิดกาต้มน้ำและทีวี แล้วโทรศัพท์ดังขึ้น แองเจลิการับสาย สวัสดี นี่เพื่อนบ้านคุณจากอพาร์ตเมนต์ตรงข้าม ฉันกำลังมองคนที่พยายามจะบุกเข้าไปในบ้านคุณอยู่ เสียงปลายสายพูดขึ้น เขาพยายามสะเดาะกุญแจของคุณโดยใช้ไม้จิ้มฟัน ขอโทษนะ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะโทรผิด แองเจลิกาบอกเขาและวางสาย ทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้น ประตูของเธอมีตัวล็อกแม่เหล็ก ฮาวเวิร์ดติดอยู่บนเกาะร้างหลังจากเครื่องบินปีก2ชั้นของเขาลงจอดฉุกเฉิน เขาไม่มีเชื้อเพลิงและอุปกรณ์สื่อสาร เขาใช้เวลา 2-3 สัปดาห์สุดท้ายในการสร้างแพจากไม้ไผ่ เขายังเย็บใบเรือจากร่มชูชีพด้วย และตอนนี้ฮาวเวิร์ดกำลังแล่นออกจากฝั่ง แล้วจู่ๆพายุก็โหมกระหน่ำ คลื่นและลมแรงพัดแพเล็กๆให้ห่างออกจากพื้นดินสู่ใจกลางพายุ แล้วฮาวเวิร์ดก็สังเกตเห็นเรือลำหนึ่ง เขาร้องขอความช่วยเหลือ แต่คลื่นลูกใหญ่ทำเรือคว่ำ ไม่มีโอกาสรอด จากนั้นแพก็จม แล้วฮาวเวิร์ดก็หมดสติ เขาตื่นขึ้นมาบนเกาะอีกครั้ง มีซากเรือล้อมรอบ ฮาวเวิร์ดมองไปรอบๆ และเริ่มตะโกนอย่างมีความสุข ดูเหมือนว่าเขาจะรอดแล้ว ทำไมล่ะ มีขวดเชื้อเพลิงอยู่ท่ามกลางซากเรือ ฮาวเวิร์ดเติมเชื้อเพลิงใส่เครื่องบินปีก2ชั้น และบินออกไปจากที่นี่ได้ มีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ลับซ่อนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ที่ชายป่า มีกระรอกติดอยู่บนเพดานระหว่างคาน จอห์นนี่คนตัดไม้เข้ามาข้างในแล้วสังเกตเห็นสัตว์ที่น่าสงสาร เขากำลังจะช่วยมัน แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปที่นั่นได้ยังไง ไม่มีบันไดและสิ่งของอะไรที่จะใช้ปีนขึ้นไปสูงมากขนาดนั้นได้ ช่วยเขาช่วยกระรอกหน่อย มีช่องระบายอากาศบนเพดาน จอห์นนี่ไปหากระรอกผ่านหลังคาได้ แต่ยังไงล่ะ โรงเก็บเครื่องบินตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ จอห์นนี่ปีนต้นไม้และกระโดดขึ้นไปบนหลังคาได้ รอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับวัฒนธรรมกราฟฟิตี้จัดขึ้นในโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งในท้องถิ่น ผู้ชมบางคนชอบมันมากจนพวกเขาทาสีผนังอาคาร ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยได้3คน แต่ใครเป็นคนทำล่ะ ดูสาวผมสีฟ้าคนนี้สิ เธอมีรอยเปื้อนบนนิ้วของเธอ ลีโอ แบรด และคริส เดินเข้าไปในสวนสาธารณะ และคุยกันว่าพวกเขาใช้ช่วงเวลาสุดสัปดาห์นี้ทำอะไรไปบ้าง ผู้ชายทุกคนดูร่ำรวยและประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วมีผู้ชายคนเดียวเท่านั้นที่ร่ำรวย ดูพวกเขาอย่างดีๆ และพยายามเดาว่าใคร แบรดไง เห็นแบนเนอร์โฆษณาของภาพยนตร์แอคชั่นใหม่ที่แขวนอยู่บนตึกระฟ้าไกลๆหรือเปล่า มีหน้าแบรดอยู่บนนั้น ลินดาออกมาจากห้องสมุด เธอไม่สังเกตเห็นขอบถนนข้างหน้า จึงสะดุดและล้มลง ส้นรองเท้าของเธอหัก เธอเรียกแท็กซี่และไปที่ใจกลางเมือง มีถนนที่มีร้านรองเท้าทันสมัยมากมาย ลินดาไม่รู้จะไปร้านไหนดี รองเท้าที่ดีที่สุดในเมือง ป้ายบนอาคารหลังแรกระบุ รองเท้าที่ดีที่สุดในประเทศ เขียนไว้ที่ร้านแห่งที่สอง รองเท้าที่ดีที่สุดในทวีป ป้ายบนร้านถัดมาสว่างวาบขึ้น รองเท้าที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ร้านถัดไป ลินดาไปต่อ รองเท้าที่ดีที่สุดในระบบสุริยะ รองเท้าที่ดีที่สุดในกาแล็กซี่ รองเท้าที่ดีที่สุดในจักรวาล จากนั้นเธอสังเกตเห็นร้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ท้ายถนน ลินดาเลือกร้านนั้นโดยไม่ลังเล มีอะไรเขียนอยู่ที่นั่น รองเท้าที่ดีที่สุดบนถนนสายนี้ รอยนั่งอยู่ในห้องเรียนกำลังฟังครูสองคน พวกเขากำลังพูดถึงสูตรทางคณิตศาสตร์ที่จำเป็นเพื่อเตรียมนักเรียนสำหรับการสอบที่จะมีขึ้น รอยกำลังเขียนคำพูดของพวกเขา แต่เขาเขียนตามอาจารย์ไม่ทัน มือเขาเริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆ สมุดบันทึกก็จะหมดแล้ว ครูพูดเร็วขึ้นเรื่อยๆ พวกเขากำลังพูดถึงข้อมูลใหม่มากมาย รอยจะจำเรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง ช่วยเขาหน่อย เขาต้องใช้เครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์ของเขา เครื่องบินกำลังจะออกจากสนามบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเดินผ่านห้องโดยสารและเห็นผู้โดยสารสองคนกำลังเถียงกัน ลูกเรือถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจบอกว่าคอร์นี่เข้ามานั่งที่ของเขา คอร์นี่อ้างว่านี่คือที่นั่งของเธอ พวกเขาแสดงตั๋วให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินดู เธอบอกพวกเขาว่าสายการบินไม่มีทางขายที่นั่งสองที่นั่งที่เป็นที่เดียวกันได้ เธอเช็ค boarding pass และเข้าใจข้อผิดพลาดทันที ดูตั๋วและบอกว่าใครถูก ที่นั่ง 14F ระบุอยู่บน boarding pass ทั้งสองใบ เวลาขึ้นเครื่องของเจคือ 02.57 AM ของคอร์ตนี่เวลา 02.57 PM มีแดดจัดเมื่อเครื่องบินขึ้น พระอาทิตย์ยังส่องแสงนอกหน้าต่างด้วย เจขึ้นผิดเครื่อง อเล็กซิสวิ่งไปที่สนามกีฬาทุกวันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันกรีฑาและการแข่งขันเริ่มวันนี้ อเล็กซิส warm up และสังเกตเห็นชายร่างผอมคนหนึ่งท่ามกลางนักวิ่งคนอื่นๆ ขาของเขาดูอ่อนแอและบอบบาง เขาจะวิ่งหรอ อเล็กซิสสงสัย ผู้เข้าร่วมทุกคนลุกขึ้นไปยังตำแหน่งเริ่มต้น 3 2 1 ไป อเล็กซิสวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอนำอยู่และผู้ชายคนนั้นวิ่งเร็วขึ้นมากและดูไม่เหนื่อยเลย เขาชนะ แต่เขาทำได้ยังไง อเล็กซิสตระหนักว่าเขาไม่ใช่นักกีฬาตัวจริง เขาไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ แต่เธอรู้ได้ยังไง ผู้ชายคนนี้เหงื่อไม่ออก เขาไม่กระพริบตา และเขามีมือซ้ายสองข้าง ตอนนี้ฝนตก ไมค์พยายามเดินเร็วเพื่อไม่ให้ตัวหนาวจนตัวแข็ง แพะ3ตัวของเขากำลังเดินตามเขา เขามาถึงแม่น้ำและสังเกตเห็นแพบนฝั่ง แต่มันรับน้ำหนักแพะและมนุษย์ได้ครั้งละหนึ่งเท่านั้น มีเสือนั่งอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ ไมค์ขึ้นเรือไปกับแพะตัวเดียว และทิ้งมันไว้กับเสือไม่ได้ เขาควรทำยังไงเพื่อข้ามแม่น้ำไม่ต้องข้ามแม่น้ำด้วยวิธีนี้ ดูสิ มีสะพานอยู่ข้างหน้า มีบ้านอยู่กลางทะเลทรายที่ร้อนมาก ไม่มีน้ำ ต้นไม้ หรือหมู่บ้านรอบๆ คนสี่คนอาศัยอยู่ในอาคาร เจ้าของและเพื่อนๆของเขา นักโบราณคดี คนขุดน้ำมันและนักสำรวจ เจ้าของมาที่สวนหลังบ้านและเห็นถังเปล่า ใครดื่มน้ำหมด เราไม่มีน้ำเหลือแล้ว เขากรีดร้องเสียงดัง เพื่อนๆทุกคนต่างก็ตกใจเช่นกัน คนที่ทำควรไปที่ทะเลทรายและเอาน้ำมา เขากล่าวผมขุดสำรวจอยู่หน้าบ้านไม่ได้แตะถังเลย นักโบราณคดีตอบ ผมสกัดน้ำมันอยู่ใต้บ้าน ผมไม่ได้ยุ่งกับน้ำเลย คนขุดน้ำมันกล่าว ผมกำลังเดินอยู่ในทะเลทรายเพื่อค้นหาแม่น้ำใต้ดินหรือทะเลสาบ แต่ไม่พบอะไรเลย ไม่มีประโยชน์ที่จะส่งเราไปที่นั่นหรอก รู้ไหม ผมคิดว่าคุณเองนั่นแหละที่ดื่มน้ำหมด นักสำรวจตอบ คุณคิดยังไง ใครผิดไม่มีใครผิด ถังอยู่ข้างนอก ทรายร้อน และแสงแดดแผดเผาทำให้มันระเหย ดร.ฟิลทำงานในห้องปฏิบัติการเพื่อศึกษาจุลินทรีย์ เขานั่งอยู่ในห้องทำงาน กำลังอ่านบทความทางวิทยาศาสตร์เรื่องใหม่ ในตอนนั้นก็มีคนเคาะประตู ผู้ช่วยห้องปฏิบัติการหนุ่มนั่นเอง เขาดูหวาดกลัวและบอกว่าเขาได้เจอกับสัตว์ประหลาดตัวจริง มันมีหลายปาก หนวดยาว และมีกรงเล็บชายคนนั้นกล่าว เขาล็อกมันไว้ในห้องปฏิบัติการ ดร.ฟิลไปที่นั่นเพื่อดูให้เห็นกับตา เขาหมุนกุญแจ ประตูเปิดออกช้าๆ พร้อมเสียงแอด เขาเดินเข้าไปและ ไม่มีอะไรเลย ที่นี่เงียบสนิท ไม่มีสัตว์ประหลาด หรือมีกันนะ คุณคิดว่ามันอยู่ที่ไหน สัตว์ประหลาดคือจุลินทรีย์ที่อยู่ในหลอดทดลอง นี่คือห้องปฏิบัติการเพื่อศึกษาจุลินทรีย์ จำได้ไหม ผู้นำบริษัทการเงินขนาดใหญ่กำลังจะเกษียณอายุ แต่ใครจะเป็นผู้สืบทอดของเขา ใครจะจัดการองค์กรขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ เขาเรียกประชุมฉุกเฉิน พนักงานทุกคนรวมตัวกันในห้องประชุม เจ้านายให้เงินแต่ละคนคนละ$100 ฉันมีเงินแค่นี้เมื่อมาถึงเมืองนี้เป็นครั้งแรก แต่ฉันใช้เงินนี้อย่างชาญฉลาดและกลายเป็นคนรวย เขากล่าวใครใช้เงินนี้ได้ดีที่สุดจะได้ตำแหน่งผู้นำบริษัท คุณมีเวลา2 สัปดาห์ เมื่อถึงเวลานัดพนักงานทุกคนกลับมาที่ห้องประชุม มีคนนำเงินไปลงทุนในสตาร์ทอัพ มีคนซื้อหุ้นจากบริษัทอื่น ผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งใช้เงินไป$100ในร้านอาหาร คนฉลาดบางคนได้เงินหลายพันดอลลาร์กลับคืนมา มีผู้สมัครที่คู่ควรมากมาย แต่ไม่มีใครได้เป็นผู้นำบริษัท ทำไมล่ะ เหตุผลไม่ได้เกี่ยวกับเงิน เจ้านายเก่าเสียชีวิต